สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้นผักหวานป่าถ้าเกิดเราปลูกไว้หลายๆปีนะฮะมันจะใหญ่นะครับ พี่น้องสังเกตดูต้นเขาจะใหญ่มาก ลักษณะอย่างเงี้ย ผลที่ตามมามันก็คือว่ามันไม่แตกยอดแล้วนะฮะมันไม่แตกยอดวิธีการหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมทำกันก็คือ การแต่งกิ่งตัดกิ่ง หรือที่เรียกว่าการทำสาวผักหวานป่านั่นเองนะครับ มันมีวิธีการทำนะฮะ การทำสาวผักหวานป่าก็เพื่อให้เขาเกิดเป็น ยอดออกมาใหม่ แล้วสะดวกในการเก็บนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราไม่สะดวกในการเก็บนะครับ เราต้องตัดนะฮะตัดแล้วก็ทำแต่งกิ่งใหม่เรียกว่าทำสาวผักหวานนะครับ ไปดูกันนะครับ ต้นผักหวานป่าหลังจากเราตัดแต่งกิ่งพี่น้องดูนะครับมันเป็นร่องรอยการตัดนี่ฮะเป็นร่องรอยการตัด นี่ครับ พอตัดเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ สัปดาห์เขาก็จะแตก แตกยอดมาใหม่ นะฮะแตกยอดมาใหม่รอบต้นที่เราตัดเลย ในทำนองเดียวกันถ้าเราเก็บกิ่งไว้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราพยายามเลี้ยงไว้ให้เป็นใหญ่ เนี่ยฮะเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่เราก็นำกิ่งเหล่านี้ไปทำพันธุ์คือไปตอนได้นะครับไปตอนเป็นกิ่งพันธุ์ต่อนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับ ความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งพี่น้องก็คือผักหวานป่าเนี่ยเวลาต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยรากเขาก็จะกระจายไปทั่วนะครับ อ่า กระจายไปทั่วรากเขาจะก็จะเลื้อยมา พี่น้องเชื่อไหมครับว่าผักหวานป่าต้นนี้นะครับเกิดจากรากของต้นนี้นะครับ เกิดจากรากของต้นพันธุ์ที่ทำแต่ที่แต่งกิ่งหรือทำสาวผักหวานนั่นเอง พอเขาเลื้อยมาปุ๊บพอดีบังเอิญผมไปขุดรากเขาเลื้อยมาพอดีผมก็ทุบทุบทุบนะครับพอทุบแล้วก็ เขาก็จะแตกขึ้นเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นผักหวานป่าตายยากนะครับถ้าเขาขึ้นแข็งแรงแล้วนะฮะก็เป็นความรู้นะฮะ มาให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับก็เป็นอันว่าการทำสาวผักหวานป่าหรือการแต่งกิ่งผักหวานป่าอันนี้เป็นต้นพันธุ์ต้นแม่นะครับก็คือการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ก็แตกกิ่งก้านออกมาใหม่นะครับมันจะได้ดูสาวแล้วก็สามารถนำไปพันสามารถทำพันธุ์ได้คือนำไปตอนได้นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันรากของเขานะครับ รากของเขาไปตรงไหนถ้าเราไปเจอพยายามนะฮะทุบตรงนั้นแล้วก็ ทุบให้ช้ำนะครับแล้วก็ทำตำหนิไว้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่สรุปง่ายๆคือต้นผักหวานป่าต้นนี้ที่เห็นยอดที่สวยเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เห็นยอดที่สวยเป็นพันยอดที่ทองใบใหญ่ ก็เกิดจากรากของต้นนั้นนะฮะเกิดจากรากของต้นแม่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความรู้นะครับเผื่อพี่น้องจะได้รับ ไปปฏิบัติกันในโอกาสต่อไปครับก็ขอขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ